สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไป ทานอาหารที่ร้านไทยนะคะ อยู่ในเฮลซิงกิค่ะ นี่ค่ะ ชื่อบางกอกนายนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นบันไดเลื่อนกันไปเลยนะคะ ไปกันค่ะกิทีไรแล้วก็จะมากินอาหารร้านนี้นะคะ ทุกคนจ๋าร้านใหญ่มากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นร้าน อาหารไทยนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นร้านอาหารไทยนะคะ ทุกคนจ๋านี่ค่ะร้านลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเมนูนะคะ ทุกคนจ๋า นี่มีตุ๊กตุ๊กอยู่ด้วยนะคะ ทุกคนจ๋า โอเค อาตมาอู้สีตุกตุกเอกเอสมาไลเนี่ยเอ็นเนี่ย ไม่ในหวานศีรษะเลย เข้ามาแล้วบรรยากาศร้านก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เรานั่งอยู่ด้านนอกค่ะ ทุกคน ร้านใหญ่อยู่ค่ะ เมนูก็จะมีหลากหลายเลยนะคะ อันนี้เป็นเมนูอาหารนะคะ นี่มีเยอะมากๆทุกคนจ๋า น่าจะมีเป็นร้อยเมนูเลยนะคะ นี่ค่ะ เยอะมากเลยค่ะ ไปประทานรองท้องก่อนที่เราจะไป ดู สวนสัตว์กันนะคะเราก็มานะคะ ทุกคนเป็นกะเพราหมูสับนะคะ ไข่ดาวน่าทานมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีเป็น ก๋วยเตี๋ยวซี่โครงหมูตุ๋นนะคะ
มาทานก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นด้วยกันนะคะ ทุกคนจ๋า
อร่อยมาก เราสั่งเป็นกะเพรา หมูสับกับ กะเพราหมูสับไข่ดาวแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะคะ วันนี้ไม่ได้สั่งส้มตำค่ะ เพราะว่าไม่มีเวลากิน เดี๋ยว ครั้งต่อไปจะพามากินส้มตำนะคะ อร่อยมาก อีกคนก็จะได้เป็น กะเพราหมูสับนะคะ กะเพราหมูสับเดี๋ยวจะให้ดูค่ะ นี่ค่ะ นี่เป็นกะเพราหมูสับไข่ดาวอันนี้ก็จะเป็น ก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะ อร่อยมากทุกคน มาทานด้วยกันค่ะ เติมพลังแล้วก็จะไปต่อ
ก๋วยเตี๋ยวเรือซี่โครงหมูตุ๋น รสชาติเหมือนกินที่ไทยเลยค่ะ
Haluatko tilaus tuli?
ไม่ต้องปรุง อร่อยแบบไม่ต้องปรุงเลยค่ะ ถ้าอยากกินเผ็ดก็ใส่พริกเลย อุ้ยมีพริกเผา Haluatko syödä minun kanssa tai ei?
Kyllä minähän syön sinun kanssa, mutta minulla on tosi iso annos. Kaikki syödä.
Kun minä laittaa chili. Jos sinä et syö.
Ei, laita vaan.
ใส่พริกเผาค่ะทุกคนจาน เผา อุ้ยใส่พริกเผาไปแล้วน่ากินมาก พริกเผายี่ห้อนี้อร่อยมาก ชามใหญ่มาก ใส่เผ็ดมาก กินไม่ได้ ใส่พริกไปเผ็ดแล้วค่ะ Liian tulinen.
Ihan ok. Tosi paljon. Mä jaksa syödä.
Iso annos.
Mm. Vaikka olisi nälkä, niin ei jaksa syödä sitä.
สั่งกะเพราหมูสับไข่ดาวมากับ ก๋วยเตี๋ยวเรือซี่โครงหมูตุ๋นนะคะ พนักงานเสิร์ฟนึกว่าจะสั่งเอง อร่อย ใส่พริกแบบแดงมาก เหลือแต่หมูกินเส้นหมดแล้ว
No, ei jaksa enää.
Liian paljon.
Joo. Mutta tämä niin iso annos, että ei jaksa mitenkään syödä.
ได้เยอะมากกินไม่หมดค่ะ
Tämä hyvä myös tämä sinun.
อืม Minä en muista anna maistaa. แต่ no spicy เลย
Joo, nyt spicy. Jos sinä laitat yksi liha tänne, voinko minä syödä?
อุ้ยแต่
Ei spicy, jos sinä laitat tänne.
Liian spicy.
Aa, luuletko?
เลย
Okei.
ต้องดูดให้ก่อน
Minä vähän maistan.
มันเผ็ดมาก ใส่พริกสองรอบ ก็hyvä. Onko lisää?
Ei, ei.
Spicy.
Ei spicy, mutta ei jaksa.
อืม
No, on hyvä, kun siitä tänne ei liian spicy.
อืม
No, nyt täysi jo. Hyvä, mutta ei tarvitse syödä tänään.
อร่อยโดนใจ อร่อยมาก
อร่อยมากค่ะ
อืม
อร่อยมากค่ะ
อืม ใครมาเฮลซิงกิก็มาแวะทานกันได้นะคะ กระเด็นเต็มกางเกงเลยทุกคน เดี๋ยวขอตัวทานต่อนะคะทุกคน เดี๋ยวจะต้องรีบไปสวนสัตว์ต่อค่ะ เดี๋ยวจะเก็บภาพสวนสัตว์มาให้ดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ Thank you for watching and support my channel Kiitos kun katsoit ja tilasit kanavan. Bye bye สวัสดีนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วนะคะ ได้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ